สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรครบ2ตัวบนนะคะ เป็นสูตรเก่า คลิปนี้นะคะก็จะมี2สูตรนะคะ เป็นสูตรครบ2ตัวบนทั้ง2สูตรนะคะ เป็นสูตรเก่า สูตรที่1นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก116นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ8บวก7นะคะ ได้15ใช้5นะคะ5บวก3นะคะ ได้8 8บวก2นะคะ ได้0 0บวก1นะคะ ได้1 1บวก5นะคะ ได้6 6บวก1นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ116เข้าที่1แล้วก็6นะคะ งวดแรก งวดถัดมานะคะ6บวก1นะคะ ได้7 7บวก3นะคะ ได้0 0บวก2นะคะ ได้2 2บวก1ได้3 3บวก5นะคะ ได้8 8บวก1ได้9นะคะ เลขที่ออก90นะคะ เข้าที่9แล้วก็0นะคะ งวดถัดมานะคะ0บวก8นะคะ ได้8 8บวก3นะคะ ได้11 11บวก2ได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก5นะคะ ได้9 9บวก1ได้0นะคะ เลขที่ออก593เข้าที่9แล้วก็3นะคะ งวดต่อมานะคะ3บวก1ได้4 4บวก3นะคะ ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้0 0บวก5นะคะ ได้5 5บวก1นะคะ ได้6เลขที่ออกนะคะ504เข้าที่0แล้วก็4นะคะ งวดถัดมานะคะ4บวก8นะคะขออภัยค่ะ4บวก4นะคะได้8 8บวก3ได้11นะคะได้ใช้1 1บวก2ได้3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก5ได้9 9บวก1ได้0นะคะเลขที่ออก503เข้าที่3แล้วก็0นะคะ งวดต่อมานะคะ8 3บวก8นะคะ ได้11ใช้1 1นะคะบวก3ได้4 4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7 7บวก5ได้12นะคะใช้2 2บวก1ได้3นะคะเลขที่ออก3 3 6นะคะ เข้าที่6แล้วก็3นะคะ งวดต่อมานะคะ6บวก3ได้9 9บวก3นะคะได้12ใช้2 2บวก2นะคะได้4 4บวก1ได้5 5บวก5ได้10ใช้0 0บวก1นะคะได้1เลขที่ออกนะคะ041เข้าที่4แล้วก็1นะคะ1บวก4นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8 8บวก2นะคะได้0 0บวก1นะคะได้1 1บวก5ได้6นะคะ6บวก1นะคะได้7เลขที่ออกนะคะ867นะคะงวด วันนี้นะคะ867เนาะเข้าที่6แล้วก็7นะคะ ตามต่อนะคะงวดวันที่10งวดวันที่1กันยานะคะ2567นะคะ7บวก3นะคะ7บวก3ได้10ใช้0 0บวก3นะคะได้3นะคะ3บวก2นะคะได้5 5บวก1นะคะ ได้6 6บวก5นะคะ ได้1 1บวก1นะคะได้2นะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรที่1นะคะ ได้0 3 5 6 1 2นะคะ สูตรที่1นะคะ จับคู่ก็จะได้ 0 3 0 5 0 6 0 1 0 2 3 5 3 6 3 1 3 2นะคะ แล้วก็ 5 6 5 1 5 2 6 1 6 2 1 2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลัก10 5บวก3บวก1คงที่นะคะ5บวก3บวก1นะคะ ได้9 9บวก1นะคะ ได้0 0บวก3นะคะ ได้3 3บวก2ได้5นะคะ5บวก1ได้6นะคะ เลขที่ออก593นะคะ เข้าที่9แล้วก็3นะคะ งวดต่อมานะคะ0บวก2แล้วก็บวก1คงที่นะคะ ได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9นะคะ9บวก1ได้0นะคะ เลขที่ออก504นะคะ เข้าที่0แล้วก็4นะคะ งวดต่อมานะคะ8บวก4บวก1คงที่นะคะ ได้13ใช้3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้0นะคะ เลขที่ออก503เข้าที่0แล้วก็3นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวก7บวก1คงที่นะคะ ได้12ใช้2 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8นะคะ8บวก1ได้9เลขที่ออก336เข้าที่3แล้วก็6นะคะ งวดถัดมานะคะ7บวก2บวก1คงที่นะคะ ได้10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะ1บวก3ได้4 4บวก2ได้6นะคะ6บวก1ได้7เลขที่ออกนะคะ041นะคะ เข้าที่4แล้วก็1นะคะ งวดถัดมานะคะ7บวก2บวก1นะคะได้10ใช้0 0บวก0บวก1นะคะได้1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6นะคะ6บวก1ได้7นะคะเลขที่ออก8 6 7นะคะ เข้าที่6แล้วก็7นะคะ งวดต่อมานะคะงวดวันที่1กันยายน2567นะคะ หลักพันนะคะ5บวก9นะคะ บวกตามด้วย1คงที่5บวก9บวก1นะคะได้15เลขเด่นตัวแรกคือ5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ใช้1 1บวก1นะคะได้2นะคะ จับคู่นะคะได้5 6 5 9 5 1 5 2นะคะ6 9 6 1 6 2 9 1 9 2นะคะแล้วก็12นะคะ ฝั่งนี้นะคะคือสูตรที่1นะคะฝั่งนี้คือสูตรที่2นะคะท่านผู้ชมก็ ลองดูค่ะลองวิเคราะห์ดูนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ